สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมโป๊งเหน่งกันนะคะ หรือขนมลูกตุ้มค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยนะคะ 1นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 200 กรัมค่ะ ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ 100 กรัมค่ะ น้ำเปล่านะคะ 130 กรัมค่ะ อันนี้คือไส้กรอกนะคะ เราจะเอาเป็นไส้กรอกหรือลูกชิ้นก็ได้นะคะ ผงฟูค่ะ ผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้คือกลิ่นวานิลานะคะ ใช้ 1 ช้อนชาค่ะ เรามาทำ
ปู่
กันเลยนะคะ
ตอนนี้ ยายอยู่ไง ก็อยู่โรงพยาบาลนั้น
เรามาตอกไข่กันนะคะ
มาเฝ้ายายด้วยยายก็ติดกับแฟน อยู่กับยายสองคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ตามด้วยน้ำตาล ทรายแดงค่ะ
เราไม่รับ เราจะ
ตีไข่จนขึ้นฟูก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ
เรื่องประกอบ
ตามด้วย
แล้ว
ผงฟูค่ะ
ก็บอก
กลิ่นวานิลาค่ะ เกลือค่ะ
เพื่อ
แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ
ไปก็แล้ว ไป ไอ้นี่ก็
ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ
ที่ ก็
สูตรนี้ทำง่ายค่ะ
เราจะไม่ได้เราต้องเข้าใจ เราต้องไปดูข้างนอก
คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ
ก็ไม้ที่เขาไป แล้วไปแล้ว
ก็จะได้แป้ง แบบนี้นะคะ
ครับ แล้วทีนี้ก็เลย7 วัน แล้วหมอก็เก็บคือได้เลยว่าถ้าเก็บไม้มาเจอตอนนั้น
หลังจากที่เรารอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบลูกชิ้นนะคะ
เมื่อวานนี้เอาไป
เดี๋ยวเราจะมาเสียบลูกชิ้น
เอาไม้
เลยนะคะ
นี้ออก
ใช้ไม้ตะเขียบค่ะ เสียบลูกชิ้นไว้
เกิดขึ้น แล้วเจ้าวาดมาแล้วเป็นโผ
ตะเกียบจะใหญ่แล้วก็เวลาจุ่มจะได้ไม่ร้อนมือค่ะ
เรื่องเดียวเอาไม้มาวางไว้
เดี๋ยวเราก็จะจุ่มนะคะ เราจะไปตั้งไฟ ใช้น้ำมันทอดพอท่วมนะคะ เอาไส้กรอกจุ่มแป้งค่ะ จุ่มทอดประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ แล้วก็จุ่มเลยนะคะ อันนี้พอแล้วนะคะ เราก็จะมาจุ่มอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้คือจุ่ม3รอบนะคะ เราก็จะพอเลยค่ะ อันนี้คือจุ่มแค่3รอบค่ะ อันนี้ก็คือเราทอดเสร็จแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ท้ายนี้เราก็ขอจบการทำคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ